คนไข้ที่มาหาหมอเรื่องผมร่วงนะคะ มีตั้งแต่เด็กวัยรุ่น วัยกลางคนจนถึงวัยสูงอายุ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งสาเหตุการเกิดโรคเนี่ยหลากหลายกันไป แต่โรคที่ทำให้มาหาหมอเรื่องผมร่วงผมบางมากที่สุดก็คือผมบางตามพันธุกรรม ซึ่งจะมีลักษณะผมบางทั่วๆค่ะ แต่ก็มีโรคอื่นที่ทำให้เกิดภาวะผมบาง หรือผมร่วงได้เช่นกันนะคะ เช่น ตามหลังการเจ็บป่วย การลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว หรือว่าการเป็นไข้เลือดออก หรือมีภาวะที่ไม่สมดุลของฮอร์โมนต่างๆ เช่น ถุงน้ำในรังไข่ หรือโรคไทรอยด์ทำงานผิดปกติ หรือภาวะที่สารอาหารในร่างกายไม่เพียงพอค่ะ เช่น วิตามินดีต่ำ หรือธาตุเหล็กต่ำ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมร่วงทั่วๆได้เช่นกัน นอกจากนี้นะคะ การอักเสบของหนังศีรษะโดยตรง เช่น เป็นหนังศีรษะอักเสบรุนแรง โรคสะเก็ดเงินที่หนังศีรษะก็ทำให้เกิดผมร่วงได้ หรือการอักเสบของรากผมเองนะคะ อาจจะทำให้เกิดภาวะผมร่วงเป็นหย่อมๆ หรือเกิดภาวะผมร่วงที่ทำให้เกิดพังผืดบนหนังศีรษะได้ ซึ่งควรจะมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาสาเหตุโดยตรงค่ะ โดยธรรมชาตินะคะ เชื่อไหมคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถผมร่วงได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เส้น และในวันที่สระผมเนี่ยเราอาจจะเห็นผมร่วงถึงวันละ สองร้อย เส้นด้วยซ้ำ แต่คนไข้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้เห็นผมตัวเองร่วงถึงขั้น สองร้อย เส้น ก่อนจะมาพบแพทย์นะคะ ถ้าเกิดเราพบว่าผมเราเนี่ยร่วงมากกว่าโดยธรรมชาติของเราอาจจะ สอง เท่า ต่อเนื่องกัน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ อาจจะต้องลองมาหาสาเหตุค่ะว่าภาวะที่ร่วงมากกว่าปกติเนี่ยเกิดจากอะไรค่ะ โดยทั่วไปเนี่ยนะคะ ผมร่วงตามพันธุกรรม หรือภาวะผมร่วงจากโรคทั่วๆไปเนี่ยเราจะเห็นผมร่วงจากทั่วๆหนังศีรษะ แล้วก็สมมาตรกันซ้ายขวาค่ะ แต่ถ้าเกิดคนไข้สังเกตว่าผมหายไปเป็นหย่อมๆ เหมือนเป็นเหรียญนะคะ หรือว่ามีผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกหลายๆตำแหน่งเนี่ยมักจะมีโรคที่จะต้องหาสาเหตุค่ะ เช่น ภาวะเชื้อราบนหนังศีรษะนะคะ หรือว่าโรคผมร่วงเป็นหย่อม หรือว่ามีความผิดปกติอะไรบางอย่าง เช่นโรค เอส แอล อี กินเส้นผม พวกนี้จะต้องมาตรวจดูค่ะว่ามันเป็นอะไร เพราะว่าการรักษาเนี่ยจะไม่สามารถรักษาด้วยการรักษาเหมือนกับผมบางตามพันธุกรรมได้ค่ะ หนึ่งเลยนะคะ หลีกเลี่ยงความร้อน หลีกเลี่ยงแสงแดดรังสี ยู วี หลีกเลี่ยงสารเคมีต่างๆ ที่ทำร้ายรากผม เช่นการฟอกสีผม การดัดการยืดบ่อยๆ สี่ คือการทานอาหารให้สมดุลค่ะ พยายามทานอาหารที่มีโปรตีน วิตามินต่างๆ ที่สมดุล และถ้าเกิดอาหารไม่เพียงพอ เราอาจจะเพิ่มวิตามินต่างๆ เข้าไปในสารอาหารที่เรากินได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องหาสาเหตุให้ถูกต้องก่อนค่ะว่าภาวะผมร่วงและผมบางเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร เพื่อที่การรักษาเนี่ยจะได้ตรงจุดและเห็นผลในการรักษารวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ภาวะผมบางตามพันธุกรรมเนี่ยค่ะ การรักษามาตรฐานก็จะเป็นการใช้ยากิน การใช้ยาทา แต่ว่าก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาเสริมในการรักษานะคะ เช่น การใช้เลเซอร์นะคะในการรักษาโรคผมร่วง การใช้เกล็ดเลือดหรือที่เรียกว่า เอ ซี พี นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมาช่วยลดภาวะผมร่วง แล้วก็กระตุ้นผมใหม่ได้ การใช้พลาสมาในการรักษาเรื่องผมร่วงเนี่ยเป็นการรักษามาตรฐานที่ใช้ในประเทศอเมริกาใช้ในยุโรป แล้วก็ใช้ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะคะ ในเลือดของเราเนี่ยค่ะมีสารที่ใช้ในการกระตุ้นรากผมได้ที่ชื่อว่า growth factor แต่มันอาจจะมีน้อยหรือไม่เพียงพอที่บริเวณรากผม เราจะเจาะเลือดของคนไข้มาค่ะ แล้วก็แยกเอาตัว growth factor ตัวนี้ค่ะออกมาจากเกล็ดเลือดของคนไข้เอง แล้วก็มาฉีดกลับเข้าไปที่รากผม คุณสมบัติตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือปลอดภัย รวดเร็ว แล้วก็เป็นธรรมชาติค่ะ หลังทำเสร็จคนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย ขั้นตอนการทำก็จะใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง การฉีด สเต็มเซลล์ นะคะ ซึ่งใช้ สเต็มเซลล์ จากตัวคนไข้เองบริเวณรากผม มาฉีดกลับเข้าไปเพื่อกระตุ้นให้เกิดผมใหม่ นอกจากนี้ในภาวะผมบางที่เกิดขึ้นรุนแรงมาก เราอาจจะต้องผ่าตัดย้ายรากผม ก็เป็นทางเลือกในการรักษาค่ะ โดยทั่วไปนะคะ หลังจากเริ่มรักษาที่ตรงสาเหตุแล้วเนี่ย ภายใน สาม เดือนผมจะหยุดร่วงอย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ภายใน หก เดือนจะรู้สึกผมหนาขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ